ตั๊ก บงกช เผยเจ้าชายขอเดทแลก หกสิบ ล้าน จะเอาเครื่องบินมารับ แม่ไม่เชื่อแค่กินข้าว ตั๊ก บงกชย้อนเล่าอดีต เจอเจ้าชายประเทศหนึ่งขอเดทแลก หกสิบ ล้าน จะเอาเครื่องบินมารับ แต่งานนี้เจอแม่เบรก ไม่เชื่อแค่กินข้าว เรียกว่าชีวิตของเธอคนนี้แฮปปี้ลงตัวมาก สำหรับนักแสดงสาว ตั๊ก บงกช ภรรยาสาวสุดที่รักของเจ้าสัวบุญชัยภรรยาสาวสุดที่รักของเจ้าสัวบุญชัย ล่าสุดได้เป็นแขกรับเชิญในรายการ Club Friday Show เปิดใจเล่าเรื่องราวต่างๆในชีวิต โดยสาวตั๊กบอกว่าก่อนหน้านี้เธอเป็นคนที่ขี้หึงมาก เป็นคนอยู่ด้วยยาก เวลาคบกับใครจึงมักเป็นในช่วงเวลาสั้นๆ ตั๊กยังเผยอีกว่าแม่จะบอกว่าผู้ชายเขาไม่ได้รักเราจริงหรอก ตั๊กก็เห็นไม่ใช่หรอ มันไม่มีจริงหรอกความรักทุกครั้งที่ตั๊กมีแฟนจะขี้หึงมาก แม่บอกอีกว่าที่คบอ่ะนักร้องอย่างนี้ ที่ผ่านมาตลกอย่างนี้ ถามน่าหึงไหม ซึ่งที่ผ่านมามีคนเข้ามาจีบตั๊กมากมาย แต่คบแค่แป๊บเดียว เพราะตั๊กเป็นคนอยู่ด้วยยาก คนที่มาจีบบอกว่าเธอสวยนะ แต่พี่อยู่ด้วยพี่ไม่มีความสุขเลยนอกจากนี้ ตั๊ก บงกชยังเล่าให้ฟังอีกว่าเคยมีคนติดต่อ โดยอ้างว่ามีเจ้าชายจากประเทศหนึ่งอยากทานข้าวด้วย จะให้เงิน หกสิบ ล้านบาทเป็นการตอบแทน ซึ่งเจ้าชายเขายังไม่ได้แต่งงานนะ แต่เขาอยากทานข้าวกับตั๊ก แล้วเขาเอาเครื่องบินมารับ แล้วถ้าตกลงวันนี้เขาให้ หกสิบ ล้านเลย เมื่อพิธีกรถามว่าแค่กินข้าวหรอ สาวตั๊กก็ตอบว่านั่นน่ะสิ แม่ก็ถามว่าแค่ไปกินข้าวหรอ ซึ่งแม่ก็ไปด้วยไม่ได้และแม่ไม่เชื่อว่าแค่กินข้าว ลูกคนหนึ่งต้องไป แล้วจะกลับเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ จะเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้ แม่ด่าคนที่มาติดต่อว่า เธอมาทำแบบนี้ไม่ได้นะ ฉันแจ้งความจับเธอ